Umim is Happy สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นประจำกับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้พาทำกระดูกหมูทอดสูตรหมักเข้าเนื้อทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน สูตรนี้เนื้อหมูฉ่ำไม่แห้ง ทำง่ายทานง่ายไม่กี่นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ เพื่อไม่พลาดไอเดียทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ สูตรหมักและอัตราส่วนทั้งหมดอิ่มสรุปไว้ให้อีกทีท้ายคลิปนะคะ กระดูกหมูที่เลือกใช้ในวันนี้อิ่มเลือกใช้กระดูกอ่อนนะคะ ที่เลือกส่วนนี้เพราะว่าจะได้เคี้ยวเพลินๆกรุบๆดีค่ะ เรามาเริ่มหมักกันอิ่มจะใช้สามเกลอในการหมักนะคะ ปกติแล้วที่บ้านจะทำสามเกลอเป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ เวลาเอามาใช้จะสะดวกมากๆเลย อิ่มเคยทำคลิปถนอมอาหารเก็บสามเกลอไว้ใช้ได้นานนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหมูอีกนิดหน่อยนะคะ หรือว่าจะใช้เกลือแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก1ช้อน ซอสถั่วเหลือง1ช้อนค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชอีก1ช้อนค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับในการหมักนะคะ จะช่วยให้หมูมีความนุ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้กระดูกหมูทอดของเราไม่แห้งด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บอีก1ช้อนค่ะ จากนั้นก็นวดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการหมักเข้าเนื้อที่ใครหลายคนอาจจะมองข้ามไป คือการนวดเนื้อหมูค่ะ เราจะต้องนวดให้ดี นวดด้วยการนวดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน รสชาติจะได้กลมกล่อมแล้วก็ทั่วถึงกันดี วิธีเช็คว่านวดแล้วโอเคง่ายๆ ก็คือ เราจะนวดจนกว่าน้ำหมักทุกอย่างจะดูดซึมเข้าไปในตัวเนื้อหมูค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตที่ก้นถ้วยในตอนแรกนะคะ จะมีน้ำซอสในการหมักอยู่ พอเรานวดจนได้ที่แล้วนะคะ น้ำหมักจะแห้งลงเพราะว่าซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วค่ะ เราก็จะเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย3ชั่วโมงค่ะ หรือว่าหมักข้ามคืนยิ่งนุ่มดีค่ะ พอหมักจนครบเวลาแล้วกระดูกหมูเข้าเนื้อเต็มที่เราก็จะเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันจ้า แล้วก็วางกระดูกหมูที่เราหมักไว้แล้วเรียงลงในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ อิ่มจะตั้งไฟไว้ที่170องศาใช้เวลา10นาทีค่ะ พอครบเวลารอบแรกแล้วเราก็จะเอากระดูกหมูมากลับด้านนะคะ เพื่อที่จะได้สุกทั่วกันแล้วก็สีเหลืองสวยจ้า พอกลับด้านจนครบทุกชิ้นแล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะอบรอบที่ 2 ด้วยไฟ 170 องศาเท่าเดิมเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วกลิ่นหอมมาก สีเหลืองสวยกำลังดีเลยค่ะ แล้วตัวกระดูกหมูก็ยังคงความฉ่ำอยู่นะคะ เหมือนการทอดด้วยน้ำมันปกติเลยค่ะ แล้วเราก็ไปจัดจานเตรียมทานได้เลยค่ะ เมนูนี้ขอบอกว่าถูกใจคนที่ชอบทานของทอดมากๆ แต่ว่าก็ไม่อยากที่จะกินน้ำมันจากการทอดเข้าไปเยอะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็ถือเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ดีเลยนะคะ ที่จะช่วยลดไขมันในการทานไขมันส่วนเกินที่ไม่จำเป็นด้วย เมนูกระดูกหมูทอดจะทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆชอบทานกับข้าวแบบไหนมากกว่ากันคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน หมักเข้าเนื้อดีมากค่ะ
หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะคะ ยังไงก็ลองทำทานดูนะ เทคนิคทริคทำครัวง่ายๆกับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ติดตาม Umim is Happy ในทุกช่องทางด้วยค่ะ อิมยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจ เมนูที่ทำง่ายๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ให้ติดตามกันในคลิปถัดไปนะคะ และก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆด้วยจ้า วันนี้อุ๋มอิ๋มขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เมียว
ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า